พี่จิ๊กปลื้มใจไหมอาจารย์ยิ่งศักดิ์เรียกพี่จิ๊กว่านางฟ้า
ปลื้มใจค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
จริงเพราะพี่จิ๊กสวยจิตใจพี่จิ๊กงดงามเหรอคะ
เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เหมือนเทวดา ค่ะ
ลุกคเทวดานะคะ
เพราะว่าชีวิตนี้มีแต่ให้
เบรกนี้อย่าหลุดกันอีกนะคะเราต้องทำตัวเรียบร้อยสมวัยหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
พี่จิ๊กบอกว่าคนเรายังไงก็ยังคงมีกิเลสอยากมีอยากเป็นอยากได้กันทุกคน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่บางทีกิเลสบางอย่างอย่างเช่นพี่จิ๊กอายุขนาดนี้ก็ยังอยากสวยพี่จิ๊กก็บอกว่ายังต้องขายสังขารขายเงา ไม่ใช่อยากสวยเอาไว้ล่อเพศตรงข้ามหรอคะ
ค่ะ อาจารย์คะคนเราเกิดมาในโลกใบนี้นะทุกคนเนี่ยนะต้องการความสุขทั้งนั้นความสุขหลายอย่างนะมันตีออกไปได้เยอะนะคะ
อืม ค่ะ
บางคนก็อาจจะต้องการมีแฟนที่ดีอยู่ข้างๆจิ๊กว่าการมีคู่ชีวิตเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าถามว่าดีไหมดีแน่นอนแต่ถ้าเราหาไม่ดีเราอย่าหาดีกว่านะคะการหาไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้เพราะแรกๆมาเนี่ยทุกคนก็จะมีความดีทั้งนั้นนะมีความดีความดีความดี
อืม ช่วงโปรโมชั่น
แน่นอนพอคบกันสักระยะความดีมันก็จะเริ่มเจือจางหายไปมันก็จะเหลือแต่ความจริงข้างในออกมาให้เราเห็นว่าเรารับเขาได้ไหมแต่ถ้าเรารับเขาไม่ได้เลิกเลยดีกว่าแต่สำหรับจิ๊กแล้วเนี่ยถ้าถามว่าจิ๊กอยากมีแฟนไหมจิ๊กอยากมี
อุ๊ยตอนนี้ก็ยังอยากอีกเหรอคะ
ถามว่าอยากมีไหมอยากมีเพราะว่าจิ๊กถือว่าชีวิตคนถ้ามีคู่มันก็ไม่เสียหายแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เสียหายแต่ถ้ามีเนี่ยจิ๊กฝันสูงเกินไปมันอาจจะหายากเพราะหนึ่งคนที่จะมาดูแลจิ๊กเนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีอายุถูกไหมคะและอาจารย์คิดดูการมีอายุเลยเนี่ยเขากับจิ๊กมีอายุอยู่กันไปไม่รู้ใครจะดูแลใคร
นะคะ
ถูกไหมเราไม่เอาดีกว่า
มันจะไหวเหรอคะแก่กันขนาดนี้แล้วน่ะ
ก็จิ๊กถึงบอกนะว่าเราไม่เอาดีกว่า
ตะบันน้ำกันแล้วทั้งคู่อ่ะ
มันยังไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง
เอาเหรอคะ
แต่ถ้าอาจารย์นะไม่แน่
อ๋อเดียนคงอ๋อเดียนตะบันมาหลายปีแล้วค่ะค่ะแสดงว่าพี่จิ๊กก็ยังคิดตอนนี้ยังโสดไหมคะ
เอาเหรอจ๊ะ
มีใครแอบแอบไหมคะเพราะคนอย่างพี่จิ๊กสวยเพียบพูนด้วยเสน่ห์ฉลาดและแสนดีมีพร้อมน่าจะมีของเล่นส่วนตัวนะคะแต่ไม่เปิดเผยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีไม่ใช่ไม่เปิดเผยจิ๊กทำอะไรแล้วต้องเปิดเผยเพราะว่าถือว่าถ้าจิ๊กมีแฟนแล้วจิ๊กก็ต้องเปิดเผยให้คนดูดีให้เกียรติแฟนเราไม่จำเป็นจะต้องมาหลบหลบซ่อนๆหรือคบกันแบบนะวันหนึ่งเราอาจจะเลิกกันขึ้นมาไม่ใช่รุ่นจิ๊กแล้ว ถ้ารุ่นจิ๊กมีก็คือต้องโอเคใช่แล้วก็เปิดเผยไม่มีความลับมันไม่จำเป็นแล้ว
แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้เขากระซิบมาค่ะว่าเขาสนิทกับจิ๊กเนาวรัตน์มากเลยเขาบอกว่าจิ๊กเวลานั่งกินข้าวชอบลำพึงลำพันหลุดออกมาบ่อยเลยจิ๊กเหงาจิ๊กเหงาจิ๊กอยากมีแฟนมั่งจริงเปล่าไม่น่าเชื่อเลยพี่จิ๊กจะหลุดคำเหล่านี้ออกมา
ค่ะ ค่ะ สงสัยไม่จริงมั้งอันเนี้ย
หรอคะ
ถ้าหลุดออกมาจิ๊กเหงาจิ๊กเหงาเงี้ยต้องจิ๊กต้องมาอยู่ศรีธัญญาแล้ว ถ้าหลุดขนาดกินข้าวก็จิ๊กเหงา จิ๊กเหงา จิ๊กเหงาไปศรีธัญญาได้แล้วจิ๊กอ่ะไม่ต้องมานั่งอย่างนี้แล้ว
พี่จิ๊กคะขอประทานโทษพี่จิ๊กอย่าโกรธนะคะพี่จิ๊กเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้สมหวังกับเรื่องความรักนิดๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอประทานโทษนะคะขอประทานโทษให้โกรธเนี่ยโกรธมาตั้งแต่แรกดีไหม
ไม่โกรธจะรู้พี่จิ๊กไม่โกรธ
เพราะคำพูดนี้เลิกพูดได้แล้วค่ะอย่าโกรธค่ะ
ไม่โกรธรู้ว่าพี่จิ๊กไม่โกรธนะคะค่ะรู้ว่าพี่จิ๊กเป็นคนไม่โกรธคนนะคะถามเลยค่ะเคยไม่ค่อยถูกใจมาแล้วครั้งสองครั้งในชีวิตทำให้พี่จิ๊กเข็ดแล้วไม่กล้าคบใครจริงจังอีกเลยไหมคะ
ไม่โกรธค่ะ ค่ะ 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 ไม่ถูกใจอะไรคะไม่ถูกใจอะไร
ชีวิตคู่อะค่ะ
อ๋อไม่สำคัญจิ๊กไม่ได้เอาใครมาวัดให้เหมือนกันทั้งโลก คนคนเดียวก็จะเป็นอย่างนี้ในโลกใบนี้ คนอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ในโลกใบนี้ ฉะนั้นจิ๊กอาจจะไม่พอใจแค่ตรงนี้ เขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนไม่ดี เป็นคนดีค่ะ ทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้เป็นคนดีทุกคน แต่การเป็นคนดีนี่อาจจะเราไม่พอใจตรงนั้นเท่านั้นเอง
มันเข้ากันไม่ได้ในความรู้สึกเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าจิ๊กมีแฟนแล้วจิ๊กเลิกไป เราไม่ใช่ว่าที่เลิกไปว่าเขาเลวอย่างนั้นเขาเลวอย่างนี้จิ๊กว่ามันผิดมันไม่ใช่
ไม่ควรไปพูด
มันไม่ควรค่ะ คือเราอาจจะไม่พอใจแค่ตรงนี้แล้วเราอยู่กันไม่ได้เท่านั้นเอง ในโลกนี้ไม่มีใครเลวหรอกมันขึ้นอยู่ที่เรายอมรับความจริงกันไหมเท่านั้นแหละ
พี่จิ๊กคะความรักและการแสวงหาเพื่อนคู่คิดมานั่งใกล้ๆต่อให้อายุเท่าไหร่ก็ไม่ผิดใช่ไหมคะที่จะคิด
แน่นอนค่ะ
หรอคะ60 70ยังอยากมีอีกก็มีสิทธิ์หรอคะ
อาจารย์จิ๊กบอกอาจารย์กี่ครั้งว่าคนเราเนี่ยอายุเป็นเพียงตัวเลข ถ้าสมมุติเราถามตัวเราเองว่าวันหนึ่งเราเจอเพื่อนที่ดี เราก็ไม่ควรปล่อยโอกาส แล้วก็คบกันได้ในฐานะเพื่อนไม่จำเป็นต้องมีเรื่องเซ็กถูกไหมคะ เราก็ไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดว่าคนอย่างนี้อย่าเข้ามาในชีวิตเราเราคุยได้หมด เพราะว่าจิ๊กมีเพื่อนทุกวันมีเพื่อนทุกวันเพื่อนทุกวันจิ๊กทำงานทัวร์จิ๊กมีวันหนึ่งมีเพื่อนขึ้นมาวันหนึ่ง20 กว่าคน30 กว่าคนเพื่อนทุกวัน
มีทัวร์ด้วยเหรอจากบริษัททัวร์
จิ๊กเป็นทำงานให้กับบริษัททัวร์
เหรอคะพาไปเที่ยวไหนที่ไหนบ้างคะ
ไปทั่วโลกเลยค่ะของบริษัทไอดีมค่ะ
อ๋อแสดงว่าพี่จิ๊กก็ต้องเป็นมัคคุเทศก์พาเดินทาง
ใช่ค่ะ
อุยตายมีเวลากับเขาด้วยเหรอคะ
จิ๊กชอบเดินทางจิ๊กบอกแล้วนะคะว่าชีวิตของจิ๊กเนี่ยสุดท้ายปลายชีวิตเนี่ยจิ๊กชอบเดินทางจิ๊กชอบหาประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆและจิ๊กชอบเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยทำตั้งแต่ตอนเด็กๆ
โอ้โหเลือกอาชีพได้เหมาะกับตัวเองมากเลยนะคะ
ค่ะชอบพูดชอบคุยใช่ไหม
ไปหาอะไรไกลๆแล้วก็แปลกๆใหม่ๆ
ค่ะ อาจารย์คิดลึกมากเนี่ยคิดตลอดเวลาว่าชอบของแปลกแสดงว่าตัวเองเนี่ยถ้าชอบผู้ชายเนี่ยต้องชอบผู้ชายแปลกแน่นอน
เดียนชอบค่ะประเภทแปลกประหลาดเป็นสัตว์ประหลาดเดียนชอบมากเลยค่ะพี่จิ๊กคะมีคนเขามองพี่จิ๊กเนี่ยเป็นนางฟ้าและเป็นไอดอลหลายคนไม่ทราบคุณผู้ชมเจ้าค่ะนาวรัตน์ยุคตนันท์กำลังจะเป็นมหาบัณฑิตค่ะมีคนเขาเมาส์กับพี่จิ๊กเรียนหนังสือตอนนี้บางทีก็คล่ำเคร่งกับเรื่องการส่งการสอบส่งวิจัยพี่จิ๊กเรียนจริงหรือเปล่าหรือว่าเมาส์
ค่ะ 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 จิ๊กเรียนจริงค่ะจิ๊กเรียนทุกๆวันอาทิตย์เลยค่ะเรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
เหรอ เหรอคะเรียนคณะอะไรอ่ะ
ค่ะ เรียนรัฐศาสตร์และจิ๊กก็เพิ่งจบปริญญาตรีไปและตอนนี้จิ๊กกำลังทำโทอยู่รัฐศาสตร์ค่ะจะจบประมาณเดือนสิงหาคมและจิ๊กจะต่อด็อกเตอร์ด้วย
คุณพระ นี่สวยขนาดนี้เงินทองไหลมาเทมางาน8คิว10คิวละครก็รับไม่ได้ต้องหลายเรื่องทำไมยังจะต้องไปเรียนเพื่อ
ค่ะ เพื่ออะไรล่ะคะ
อ้อ
เพื่อว่าชีวิตของจิ๊กต้องการความสุขหนึ่งจิ๊กต้องการมีเพื่อนสองจิ๊กต้องการมีสังคมสามจิ๊กต้องการมีความรู้เพราะว่าตอนที่จิ๊กเล่นหนังเนี่ยจิ๊กเริ่มเข้าวงการมาตั้งแต่ตอนจิ๊กเด็กฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงชีวิตตอนนี้จิ๊กว่าความเรียนมันไม่มีบ่งบอกอายุนะคะไม่มีอย.บ่งบอกว่าเธออายุเท่านี้เธอไม่สามารถที่จะเรียนได้มันไม่มีขีดจำกัดสำหรับคนที่อยากจะมีความรู้ต่อไปต่อไปในภายภาคหน้าเพราะเวลาเราคุยเรื่องรัฐบาลเรื่องอะไรต่างๆนานาเราสามารถพอที่จะรู้บ้างว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงเพราะว่าคนที่เรียนรัฐศาสตร์เนี่ยจะต้องรู้เรื่องการเมือง จะต้องรู้บ้างไม่ใช่ฟังหูไว้หูเชื่อคนนั้นเชื่อคนนี้เชื่อตัวเองดีกว่าว่ากฎหมายมันเป็นแบบนี้มาอย่างนี้อย่างนี้เรียนเพื่อตัวของตัวเอง
เรื่องของการศึกษาไม่มีคำว่าอย.เดียนชอบคำนี้มากเลยนะคะโบราณเขาว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะพี่จิ๊กคะช่วยแนะนำคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่บางคนก็อาจจะมีพร้อมแต่บางคนอาจจะขัดเหลือขัดเกินอย่างพี่จิ๊กมีทุกอย่างจนครบก็ยังดิ้นรนไปเรียนหนังสือเพื่อเติมเต็มให้กับชีวิตแนะนำบ้างสิความคิดอย่างนี้หายาก
ค่ะ คือจิ๊กเนี่ยอยากจะบอกนะคะว่าคือทุกคนเนี่ยอย่ามีขีดจำกัดให้กับตัวเองนะคะชีวิตอย่าขึ้นอยู่ที่ใครนะคะขึ้นอยู่ที่แค่ความเกรงใจดีกว่านะคะแต่ถ้าเอาชีวิตเนี่ยให้กับคนใดคนหนึ่งไปแล้วเนี่ยเราจะไม่มีความสุขแน่นอนนะคะชีวิตเกิดมาคนเดียวตายก็ต้องตายคนเดียวฉะนั้นแล้วนะคะหาความสุขเยอะๆเถอะความสุขเนี่ยเราไม่รู้นะคะว่ามันไม่มีขีดจำกัดหรอกแต่ความทุกข์เนี่ยมันเยอะมากเยอะขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันความสุขเนี่ยมันถ้าเราทำมันก็สุขนะคะหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองสิ่งที่มันทำให้ตัวเองดีขึ้นมาอย่าเอาชีวิตฝากไว้กับใครทั้งสิ้นไม่ว่าคนที่เราบอกว่ารักเขาก็มีวันพร้อมที่จะตายไปกับเราหรอกค่ะเราเนี่ยแหละที่จะตายคนเดียวอยู่คนเดียวและต้องช่วยเหลือตัวเองคนเดียวฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าจิ๊กพูดจาอะไรที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจที่ดูรายการอาจารย์อยู่นะคะต้องขอโทษด้วยที่ดูแล้วอาจจะไปเสียดสีบ้างในบางครั้งในบางมุมในบางจิตใจของคนทำให้จิ๊กรู้สึกไม่รู้ด้วยอ่ะจิ๊กต้องขอกราบขอโทษจริงๆนะคะเป็นเพราะจิ๊กกับอาจารย์เท่านั้นเองอาจารย์อยากเคลียร์จิ๊กจิ๊กก็เลยให้อาจารย์เปิดโปงเคลียร์เลยแต่บางทีมันอาจจะไปล้ำเส้นคนอื่นเราไม่โกรธกันนะค่ะ
แต่เราไม่ได้พูดถึงใครเลยนะเราพูดกันถึงเรื่องแค่เราสองคนเท่านั้น
แต่มันก็อาจจะมีบ้างความสวย
เราเฉียวตารางนิดนึงเท่านั้นเองเรื่องการเมืองเท่านั้นนะคะค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเขาบอกว่าการวัดคุณค่าของความเป็นเพชรต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ไม่รู้ละกี่สิบปีของนาวรัตน์ยุคตนันวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดได้คำเดียวว่าเธอเป็นนางฟ้าของวงการบันเทิงตัวจริงขอบคุณนาวรัตน์ยุคตนันนะคะขอบคุณค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ดูคลิปไปแล้วเมื่อครู่แซ่บสะใจคุณผู้ชมทุกคนเลยใช่ไหม แต่ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะติดตามรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบจัดเต็มไม่มีพลาดอัปเดตตลอดทั้งวันแล้วก็ง่ายมากคุณผู้ชมครับกดปุ่ม Subscribe ตรงนี้สิคุณผู้ชมรับรองว่าช่อง 2 Star Max แซ่บสะใจคนไทยแน่นอนกดสิคุณผู้ชมกดเร็วๆกดเร็วๆ